มายืนอยู่ตรงไอ้สาปลาพี่ใหญ่หนายานเนาะค่ะ
มันจะยังก้อน
ตอนช่วง นู่นพากไปเที่ยวสวนยางแล้วตอนนี้มาเที่ยว อ่า สระปลาเพื่อเลี้ยงปลาหลายหลายหลายชนิดพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยไปเบิ่งว่ามีปลาอย่างแน่แต่ตอนนี้หนูแดงอยากกินส้มตำตอนนี้ก็เลยมาบอกกอพี่ใหญ่จักหน่อยก่อนเดี๋ยวจักหน่อยพาไปเบิ่งในในสาด้วยว่ามีปลาอย่างแน่ เก็บปลากอก่อน อย่าไปตำสิดิ เดี๋ยวจะพาไปเอาปลากอสุกมา เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามีปลาอย่างแน่ ปลาปลาปลาพี่น้องมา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  พี่ใหญ่
ครับ
ปลาให้อาหารปลา
อาหารปลามา
โอ้โห ยายเลี้ยงปลาอย่างเนี้ยปุ่นอ่ะเบิ่งดูปุ่นอ่ะ
ปลาหลายๆเนี่ย
โตโตโต ปุ่น
นิล ปลาทับทิม
ปลานิ้นปลาทับทิมปลาดุกหนูเห็นปลาปลาดุกก็มี
ปลากิมทอง ปลาดุก
ช่อน
ปลาดุกปลาคอ
อืม โอ้ทุก
ปลากระโห้
ปลากระโห้
เรียกว่าปลากระโห้
ปลากระโห้
ตัวหนึ่งกับมันตัวใหญ่มันก็หาหกเจ็ดโลไปเลย
โอ้ เป็นปลาชนิดใหญ่พันธุ์ใหญ่
อืม ปลาคอปลาคอ ไม่ว่ามันซ้ำแกงไปแล้ว
บาด
นี่
ปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะเพิ่นเล่นมากินเนี่ย
ซ้ำขอนไม้
โตโตโต
ปลาดุกกับรุ่นนี้ก็หลาย
ปลาตัวบักใหญ่ นะคะมีตั้งหลายชนิดพี่น้อง ยังไงเราเลี้ยงไว้ บอกสีดาบอกเขียบ อืม
มีเนื้อตำ ตำไส้ส้มตำมัน แดง
โอ้นั่นน่ะหนูเก็บปกอมาแล้วหนูว่าจะไปตำส้มตำอยู่
ยังบักเอิกเพราะมันบักเอิกเคยกินอยู่ตัว
บอกเอิก
บักเอิกนี่เอาหมากมันล้นดีๆนี่นี่
อืมใส่ใส่ส้มตำมันบอก
โอ้ยเสียบที่ยังตัว
สุดยอดเล่นบอก
พี่
หนูเห็นบอกขอสุกอยู่หนูย่างไปอยู่
น้ำ เอามันหลายอยู่เลยเพราะว่า
อันนี้อันนี้ปลากินอะไรเนาะ
เพราะที่ปิดให้ปิดให้ปลา
กินได้
หลายแล้วของเพิ่งสุก
อืม มันเป็น ปลูกบกกอไว้สุกกับปลาก็ได้กินบกกอนะคะ
เออ
แล้วกินบ่ทัน
โยน
เขาก็เอาให้ปลาเนาะ
ต้นมันโยน
โอ้ปลามังสวิรัติตัวนี้ กินผักกินผลไม้
โอ้โห โอ้ยนะ
ที่ผลิตตัวนี้
โอ้หลายอ่ะพี่นายอ่ะ
นะ ตัวตัวใหญ่มันบ่ขึ้นมาเนี่ยมันมันถึงหวับแต่ละบาทที่แต่ตัวน้อยมันหัวขึ้นขึ้นอย่างนี้นะ
อืม ตัวน้อยนี่ กำลังอะไร
อ่า
ห่าวเลยนะ ปลาห้าวห่าว
ตัวใหญ่ผมมันจะอยู่ข้างใต้คนแล้วรู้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 ข้างใต้
อื อันนั้นพี่ใหญ่เฮ็ดกระชังใส่
กระช่างคืออนุบาลมัน
โอ้ปลาน้อย
ปลาน้อยเขาซื้อมาจากศูนย์เขาเจอแล้วเขาก็มาลงหัน
พอมันใหญ่แล้วเขาจังปล่อยลง
นี่แหละเขายังปล่อยออกมา
อ๋อ
ถ้าเขาขังเขาไว้เลยเนี่ยมันสิง่ายซ่า
อืม
พอเขาจะปล่อยสิมันอาจจะกินดินกินผักกินหญ้าก็แล้วแต่นะ
อืม
มันมันก็ได้ได้ธาตุ มันก็ต้องซื้อเป็นมาของที่
โอ้หนูจ้องอยู่ว่ามีบ่ฮู้ผู้นั้นสองหน่วยบ่น่ะ หนูจ้องตั้งแต่ตอนลงมาแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยได้มา เที่ยวบ้านพี่ใหญ่ เที่ยวสวนยางเที่ยวบ่อป่าเพิ่น สุดยอดเลยบ่น่ะปลาก็ มีตั้งว่าหลายชนิดลงอยู่ในนี่
กินลูกปลา
เออธรรมชาติเลยเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ที่พ่อขายเนี่ยผู้ใดจะมากินงูเขา ลงเลย ที่มาที่กินโดยเฉพาะ
หนูได้แล้วหนูได้บกอแล้ว
เอ๊ะ
หนูได้บกอเบิดเหลืองยัง
ที่จะมันจะโหลดมันจะโหลดโหลดหินเลย
โอ้โหบกอ ของเจ้าไปกิน
มะกอขึ้นห่างกันต้นมันวะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะพี่ใหญ่
เออมะกอยังเขาเอิญมะกอยังเขา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บกอยัง
ห้องยังเขาเอิญห้องอะไรที่เขาขายอยู่น้ำห่างไหม
ฮอลแลนด์
เออ
โอ้ของบกอฮอลแลนด์พี่น้อง เดี๋ยวหนูเก็บก่อน หนูมาพ่อบกอละ
ก็จะได้กินที่ดอกกิน
โอ้สุดยอด
รอคนรอหลายอยู่
เขาเอานี่ต่ำทั้งข้างล่าง
แต่ว่าตำตำต้องไปต้นพุ่นมันยังพอย
หนูเอาแล้วสองต้น
บ่แม่นอยู่พุ่น อยู่ข้างบ้านมันเป็นบักฮุงอ่ะ
หมูหุ้งสำหรับตำเลย
บักฮุงแขกดำ
อ๋อค่ะ
แขกดำที่ก็มีของพออยู่ แต่ว่าก็บ่ฮู้ก็อันนี้ก็มันผสมกันมาแล้วว่าจะไปอยู่ห้องหม่องใดเนี่ย
อันนี้บอล กินก็ส้มตำได้ไหม
อันนี้อินทผลัม
โอ้อินทผลัม
ผมปลูกย้ายมาที่พุ่นแต่ว่าบ่ได้ ย้ายบ่อยู่เลย
อินทผลัมฝน
มันก็สิปลูกที่เก่า อินทผลัม
ว่าได้บกออยู่พุ่นน้องมองบกอ
ว่าประกอบสุก
บกอสุก ฝนมาบกอเฮิม
อ่าเขาเรียกว่ามะรุงเริง
มะหุงเฮิม
อ่ามะรุงเริง นี่มากันแล้วนี่ มากระทบลบ มา
อ๋อ
เยี่ยมไหมได้กินปะ
มากระทุกโลอ๋อสวรส
สับปะรดยังมากระทบลบเหมือน สับปะรดนั่นแหละ
โอ้โลนหลายอ่ะ
ทั้งทั้ง ทั้งทั้งผมเนี่ยเจ๊บอกอะไรเหรอ เดี๋ยวไปนะมันได้กินได้ยัง มีหลายท่าน จริง
หลายหลาย
อืมอืมจะดีแล้ว
โอ้หลาย ฝนมากเลย กระโชกโลก ว่าจะซื้อมาฝากเพื่อนกับ
จังซี่มันก็บ่เสียเด้มันกินได้ข้างในมันดีเด้
มันบอก
แม่น ในตลาดก็ขายหลายบาทอยู่นี่
อืม
เนี่ย
บ้านน้องว่ามีปลูกเลยกระโทกโลก
อืม ทีนี้มันก็ปล่อยมันแห้งถึงบ่ได้ไม่เก็บอะไรเสีย
โอ้ยมันหลายครับนี่ สองต้นเหรอพี่
โอ้ตัวมันยังหลายเลยคุณ
โอ้ ผลไม้ตลอดทั้งผลเนาะ หนูว่าเห็นก่อนหนูให้เลย ว่าพอละถังใส่ เดี๋ยวถังไม่อีกรถนี่ โอ้โอ้
เอา อันนี้ถังป่าจริงนะโอ้คนละถัง
บอจ้ะ อันนี้ถังมะกอหนู
นี่ นี่
หนูมาเจอกระทกโลกหนูก็ใส่ต่ออีก
นี่
โอ้สุดยอด
อืม เอา สวย
มีถุงอีกบน
เดี๋ยวยังไง
ถุงใส่หนูตั้งแต่
มาเอาใส่กันเลย
มาถุง ว่าเอาเสือลูก เอาเสือตรง ทุกคน บน มันลาย
คือดึงมาเก็บบักที่ดาสิ
ทำไมก้อนหนูเก็บสิล่ะ มันมุ้ยหมองใส่ใส่สิล่ะ ได้เตียบลูก ไม่
เอาหมาหน่อย
โอ้หนูเห็นหมาน้อยอยู่ตัวนึงอ่ะ
นี่ไหน
ตอนคืนแหม
ฮะ
มันมาบ้านพี่ใหญ่
เออมัน
เจ้าเลี้ยงหมาน้อยไว้
มันมาวนอยู่นี่อะไรนี่มันก็วนหนี
หมาตัวน้อยนะ
หลายตัวอยู่ อืม โอ้ยข้างนอกเป็นหมางามขนาดนั้น
โอ้พี่น้อง
มัน
โอ้เป็นธรรมดา
เสียงยังนอกอะไร
ผล กระถูกโลก
มานี่เขางามไม่เอาได้
วิตามินซีหอยขม
หอยขมนะหอยเกลือ
หอยขม
แต่ปลาหน่อยมันเข้าไปได้ในหุ่นปลาหน่อย
โอ้ปลาน้อยปลานุบาล มีปลานุบาล หอยขม มีปลานุบาลด้วยนะคุณฝนหอยขม
อันนั้นปลาดุกจะปล่อยไปแล้ว
กระชังนั้นปลาดุก
ปลาหน่อย
อันนี้ปลาอนุบาล ปลาเล็กให้อยู่ในกระชังก่อน
ปลาหน่อย นี่ไงขัดปล่อยออกเดี๋ยวนี้หมูเขากินเบิดนะ
โอ้ตัวน้อยเนาะ
ตัวน้อย
ตัวกระจิลับ
ปลามันงาบของเขาเดียวกันเลย
อ๋อ
แต่ละเทียเนี่ยพอปลาหน่อยไปเป็นหมูบ่อย
กำลังแซ่บเลยเนาะ ของแซ่บของปลาข้อปลาดุกเลย ต้องเอาไว้ในกระชังก่อนปลาอนุบาล
เอาไปสร้างก่อนแต่ให้มันใหญ่สักคนนะ ต้นกระเดาปลูกว่างนาบนผมต้นต้นน้อยๆเนี่ยสายันมันลุงออกมาให้นะ
อืม โอ้สะเดา
ใหญ่แล้วแม่ปกกระเดากระเดาหวาน
สะเดาหวานโอ้ ย่างปลาดุกเนาะ
เออ
เฮ็ดไอ้น้ำหวานสะเดา
เออ
น้ำพริกหวาน ย่างปลาดุก
อันนี้มะนาว
แซ่บเลย
โอ้ยคนที่คนห้องของคนอยากออก
โอ้โห หมาเพิ่นอยากออกมาน้ำ
<laughs> คนบ่ได้ออกคนห้อง
เพิ่นห้องขอ
อืม
อยากออกมาน้ำ